หลังการบินโฉบเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของยานอวกาศ ศูนย์ควบคุมภารกิจห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ประยุกต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา ระบุว่าเริ่มได้รับข้อมูลทางไกล หรือข้อมูลการดูแลระบบครั้งแรกจากยานปาร์เกอร์โซลาร์โพฟซึ่งยืนยันว่าระบบและเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของยานปาร์เกอร์ยังทำงานได้ตามปกติ การส่งสัญญาณทางไกลซึ่งศูนย์ควบคุมภารกิจกำลังรับผ่านเครือข่ายอวกาศลึกของนาซาได้รับสัญญาณอย่างต่อเนื่องยานสำรวจน่าจะส่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมได้กลับโลกในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เมื่อเสาอากาศบนยานที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการส่งสัญญาณด้วยอัตราความเร็วที่สูงขึ้น โจเวสเล็กผู้อำนวยการฝ่ายเฮลิโอฟิสิกส์สำนักงานใหญ่ของนาซาในวอชิงตันกล่าวว่าข้อมูลที่ส่งมาจากยานจะเป็นข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสถานที่ที่มนุษย์ไม่เคยไปมาก่อนซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งจะช่วยถอดรหัสปริศนาที่ยาวนานเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เช่นเหตุใดชั้นบรรยากาศภายนอกอันบอบบางของดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าโคโรนาจึงร้อนขึ้นหลายร้อยเท่าเมื่ออยู่ห่างจากพื้นผิวของดวงอาทิตย์มากขึ้น ยานปาร์เกอร์โซลาร์โพฟเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ในระยะ 6,100,000 กิโลเมตรในขณะที่เดินทางด้วยความเร็วสูงสุด 690,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเร็วพอที่จะเดินทางจากโตเกียวไปยังวอชิงตันดีซีได้ภายใน1นาทีทำลายสถิติวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างก่อนส่งสัญญาณกลับมายังโลกในอีก2วันถัดมา นี่เป็นเพียงการบินโฉบผ่านดวงอาทิตย์ครั้งแรกของยานเท่านั้นเพราะยานปาร์เกอร์ยังมีกำหนดการบินผ่านดวงอาทิตย์อีกอย่างน้อย 23 ครั้งตลอดอายุการใช้งานซึ่ง2ครั้งถัดไปยานมีกำหนดบินผ่านด้วยความเร็วและระยะห่างจากดวงอาทิตย์ที่ใกล้เคียงกันคือในวันที่ 22 มีนาคมและ 19 มิถุนายนของปีนี้ China Aerospace Science and Technology Corporation หรือ CASC ทดสอบเครื่องยนต์จรวดทั้งหมด 5 ครั้งในกรุงปักกิ่งและเขตไหลหยวนมณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีนถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการดำเนินโครงการอวกาศที่สำคัญต่างๆในช่วงปลายปีนี้ สถาบัน101ในกรุงปักกิ่งภายใต้ CASC
考核发动机整体协调度
ได้ทำการทดสอบเครื่องยนต์ 4 ประเภท
进而获取了性能参数。
รวมถึงเครื่องยนต์ไฮโดรเจนออกซิเจนรุ่นใหม่
经过对数据的这次实验
เครื่องยนต์รุ่นใหม่ได้รับการทดสอบและบรรลุเป้าหมายตามปกติหลังจากเครื่องยนต์ทำงานเป็นเวลาประมาณ100วินาทีโดยทำการทดสอบปรับเทียบภาคพื้นดินสำเร็จก่อนส่งมอบ
刚刚完成的实验被试产品是上面级氢氧发动机。
วิศวกรของ CASC กล่าวว่าการทดสอบที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนั้นคือการทดสอบเครื่องยนต์ไฮโดรเจนออกซิเจนขั้นบนโดยได้ทดสอบการประสานงานโดยรวมของเครื่องยนต์และได้รับข้อมูลประสิทธิภาพการทำงานหลังจากการประเมินแล้วสรุปว่าการทดสอบประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่ปักกิ่งยังได้ทดสอบเครื่องยนต์แรงขับของจรวดอีก3ครั้งเครื่องยนต์ขั้นบนและเครื่องยนต์ควบคุมปฏิกิริยาและวงโคจรอีกด้วยส่วนในเมืองไหลหยวนการทดสอบเครื่องยนต์ออกซิเจนมีเทนเหลวเสร็จสมบูรณ์เช่นกัน สำนักงานอวกาศของอินเดียหรืออิสโรปล่อยยานอวกาศในภารกิจเชื่อมต่ออวกาศครั้งแรกขับเคลื่อนด้วยจรวดที่ผลิตในอินเดียในความพยายามที่จะเป็นประเทศที่ 4 ที่สามารถบรรลุผลสำเร็จทางเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ได้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับภารกิจด้านอวกาศในอนาคตรวมไปถึงการให้บริการดาวเทียมปฏิบัติการสถานีอวกาศที่อินเดียวางแผนไว้ได้ทะยานขึ้นจากฐานปล่อยยานอวกาศหลักของอินเดียด้วยจรวด PSLV ซึ่งถือว่าเป็นม้าเร็วของอิสโร หลังจากนั้นประมาณ 15 นาทีผู้อำนวยการภารกิจประกาศว่าภารกิจประสบความสำเร็จหลังยานอวกาศได้ไปถึงระดับสูงประมาณ 480 กิโลเมตร เทคโนโลยีการเชื่อมต่ออวกาศถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก โดยต้องปล่อยจรวดหลายลูกเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของภารกิจร่วมกัน ขณะที่บริษัท International Airlines Group IAG ซึ่งเป็นเจ้าของสายการบิน British Airways สายการบินไอบีเรียของสเปนและสายการบินแอร์ลิงกัสของไอร์แลนด์กำลังหารือกับโครงการ Starlink กับอีลอน มัสก์เพื่อติดตั้งบริการ Wi-Fi ให้กับฝูงบินซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของธุรกิจอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมของ SpaceX ในการร่วมมือกับสายการบินระดับโลก IAG ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายและกำลังพิจารณาตัวเลือกผู้ให้บริการหลายรายรวมถึงโครงการไคเปอร์ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ของบริษัท Amazon การเจรจาได้เน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดบริการการบิน ซึ่งได้เกิดจากการใช้งานกลุ่มดาวเทียมที่โคจรใกล้โลกมากขึ้น โดยสายการบินกำลังลงนามข้อตกลงกับ Starlink และบริษัทอื่นๆ เพื่อทดแทน Wi-Fi เดิมบนเครื่องบินที่มีราคาสูงและจำกัด การขยายแบนด์วิดต์ของดาวเทียม ช่วยให้ประสบการณ์การท่องเว็บไซต์ ใกล้เคียงกับผู้บริโภคที่คาดหวังบนพื้นดินมากขึ้น Starlink เป็นโครงการอินเทอร์เน็ตจากอวกาศของ SpaceX ที่ให้บริการลูกค้ากว่า 4 ล้านราย ผ่านเครือข่ายดาวเทียมหลายพันดวง ในวงโคจรที่ค่อนข้างต่ำรอบโลก โดย Starlink จะทำงานร่วมกับดาวเทียมอื่น ๆ เพื่อส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ไปยังพื้นดินเบื้องล่าง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ